สวัสดีครับทุกคนนะครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ยิม TLLK Private ยิมสาขาที่ 2 ครับ มาเริ่มกันที่สาขานี้นะครับว่าเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครที่ติดตามนะครับคลิปเก่าๆที่เป็น calisthenics ยิมที่แรกแห่งประเทศไทยนะครับอันนั้นจะเป็นสาขาแรกที่ TLK เปิดทำการมาเนาะปัจจุบันก็ประมาณ 1 ปีพอดีนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เกิดเป็นอีกสาขาย่อยขึ้นมานะเหตุผลก็คือมีนักเรียนนะให้ความสนใจที่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีโค้ชเข้ามาเพิ่มนะต้นก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดนะเป็นสาขาที่ 2 นั่นเองจริงๆถ้าตามกฎหมายเขาจะเรียกว่าสาขาย่อยหรือว่าสาขาที่1นะครับก็สถานที่จะอยู่ที่เป็นในปั๊มปตทนะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้านับไปย้อนไปตอนที่คิดจะทำ private gym เลยเนี่ยใจเนี่ยเล็งสถานที่ในปตทหรือว่าในปั๊มนะอะไรก็ได้เพราะรู้สึกว่ามันเท่ดีที่แบบว่าเราเข้าปั๊มมาแล้วมันมีแบบ private gym อยู่ในนั้นนึกภาพไหมแต่ว่าสถานที่มันค่อนข้างหายากนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะชอบปล่อยห้องให้กับแบรนด์ดังๆเนอะพวกแบบสมมติ Subway ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนอะ Subway หรือว่า Mr. Donut หรือว่า ไม่รู้อ่ะมันจะเป็นแบรนด์ที่แบบเป็นระดับแบบ high ๆไปแล้วนะแต่ว่าด้วยความที่จังหวะเหมาะเจาะนะครับที่สตูดิโอในการทำหลังบ้านของต้นเนี่ยอยู่ที่ปตทนะครับและมันก็ถึงเวลาที่ทำสาขาย่อยนะเพิ่มขึ้นมาก็เลยได้มีโอกาสนะทำในปั๊มปตทก็นับว่าเป็น goal นะ goal เล็กๆที่สำเร็จไปแล้วนะที่อยากเปิด private gym calisthenics ในปตทนั่นเองนะเพื่อมารองรับนะ นักเรียนที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับกีฬา calisthenics ที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับก็คอนเซปต์ของสาขานี้นะจะมีความแตกต่างจากสาขาแรกอย่างชัดเจนนะสาขาแรกเนี่ยจะมีความแบบดิบๆเท่ๆนะครับด้วยความที่มันอยู่ใต้อาคารนะครับแล้วมันอยู่ใกล้กับลานจอดรถแล้วไม่ค่อยมีแสงธรรมชาติเข้าถึงต้นก็เลยตัดสินใจที่จะ ทำเป็นโซนของแบบแนว loft นับเทาๆดิบๆเท่ๆนะครับแต่ว่าในสาขา 2 เนี่ยห้องมันจะอยู่ติดกับลานจอดรถแต่ว่ามันมีแสงโปร่งอะไรเงี้ยมีแสงธรรมชาติเข้ามานะครับก็เลยมีเป็นการ request ด้วยนะเป็นความต้องการของผู้ถือหุ้นนะครับคนอื่นๆนะครับก็คือพีนะครับแล้วก็เจดนะอยากให้มันออกแนวที่สบายตามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีความมินิมอลเล็กๆต้นก็เลยก็ตัวต้นก็เห็นด้วยนะครับที่จะทำที่เป็นแนวนี้นะพอรู้สึกว่าเวลาที่เรา train แล้วมันสบายตาแล้วก็ ถ่ายภาพได้สวยไม่แพ้กันเลยนะครับ ดังนั้นธีมสาขานี้เนี่ยก็จะออกแนวแบบ minimal black white นะครับแล้วก็มีสีเขียวเข้มๆนิดนึงนะให้ดูสบายตานะครับแล้วก็มา train เนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่แบบใน home gym นะครับไม่ได้แบบเป็นยิมที่ aggressive นะเป็นยิมที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ eco friendly ไหมแบบว่า มือใหม่ก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะอยากให้มันออกมาเป็น feel นั้น ดังนั้นเฟอร์นิเจอร์การตกแต่งอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็จะค่อนข้างทำออกมาให้ดู soft ลงครับ สิ่งที่อยากภูมิใจนำเสนอเนอะในสาขานี้นะครับ เนื่องด้วยที่ ห้องเนี่ยมันอยู่ติดกับร้านข้าวนะครับ <laughs> ถ้าเพื่อนๆเข้ามา train นะครับ หรือว่านักเรียนที่เข้ามา train เสร็จก็สามารถกินข้าวได้นะครับล้อเล่น ก็คือการตกแต่งแล้วกัน ก็รู้สึกว่าต้นชอบการตกแต่งของสาขานี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกนะครับที่เอามาแบบเต็มเต็มบานเลยนะครับ ยาวเท่าไหร่ 4 เมตรนะครับ 4 เมตร สูง 2 เมตร แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับโซนที่เป็นตัว pull up bar นะครับ แล้วก็เป็น station หลักที่เราจะเล่นกัน ดังนั้น เวลาที่เราดึงข้อหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นตัวเองด้วย ให้ feel แบบเท่ๆหล่อๆนิดนึงนะครับ แล้วก็โลโก้หน้าร้านที่ต้นตั้งใจทำแบบมากๆนะครับให้มันเป็นไฟออกสีขาวนะครับ ก่อนที่จะทำก็มีการทำการบ้านใน reference ใน Pinterest นะครับ คือเป็นแพลตฟอร์มที่ต้นเสพเยอะที่สุดนะครับ รู้สึกว่า ต้นเป็นคนแบบชอบศิลปะ ก็เลยแบบเห็นการตกแต่งนู่นนี่นั่นหรือว่าอะไรเงี้ยก็ได้ reference มาก็เลยทำเป็นตัวโลโก้TLK ที่รูปแบบแตกต่างออกไปจากสาขาแรกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนนะมันจะแบบเวลาเราเปิดไฟโคมหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะดูมีความแบบ homey นิดนึง แต่ว่ามันก็มีความเท่อยู่ในนั้นด้วยนะครับแล้วก็ตัวพื้นนะก็จะแบ่งออกเป็น2นะครับ2ส่วนในการเป็นพื้นแข็งนะครับที่เอาไว้ ให้คืออย่างแรกเลยคือมันมีความแบบมินิมอลเวลาถ่ายรูป มันก็จะดูไม่ยิมจ๋าจนเกินไป พื้นด้านในนะก็จะเป็นพื้นยิมแบบหนานะครับแล้วก็มีความแข็งนะครับเอาไว้เล่น handstand นะครับเวลาลงก็จะได้แบบไม่เจ็บ แต่ว่าพื้นก็ไม่นิ่มจนเกินไปที่ไม่สามารถเล่น handstand ได้นะครับแล้วก็จะเป็นโซนแบบโซฟานะครับหรือว่าอะไรเงี้ยให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจพักระหว่างเซตนะ โดยธีมโดยรวมเนี่ยต้นก็ชอบนะครับชอบโคมไฟอะไรเงี้ยก็ชอบนะครับโคมไฟจะ ของ IKEA นะเป็นโคมที่มีความมันเหมือนบาร์นิดๆนะครับแล้วก็เหมือนสตูดิโอหน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ soft จนเกินไป แล้วก็ไม่ดูเป็นแบบออฟฟิศจนเกินไป ยังมีความเป็นยิมบวกบาร์นึกภาพออกไหมยิมบวกแบบคาเฟ่นิดๆอ่ะเออรู้สึกว่า มันทำให้เวลาเข้ามา train แล้วรู้สึกว่ามันเออมันสบายตาหรือว่ามัน train แล้วแบบ เออแนวเหมือนอยู่บ้านหรือว่าอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ก็จะเป็น character นะครับของสาขานี้ที่ต้นภูมิใจ นำเสนอเนาะซึ่งถ้าใครที่ สงสัยเกี่ยวกับตัว budget การทำหรือว่าอุปกรณ์หรือว่าอะไรเงี้ยนะต้นจะ เอาแทรกไว้ที่ด้านล่างเดี๋ยวต้นแทรกรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างเนอะว่าแต่ละอันซื้อจากไหนนะ budget เท่าไหร่นั่นเองนะอย่างตัวบาร์เนี่ยนะเป็น Warwick นะเป็นฝั่งกำแพงเนอะซึ่งตัวนี้จะเป็นของ Bench Fitness นะครับ character ของมันก็คือมันจะประหยัดที่นิดนึงแต่ว่ามันต้องใช้กำแพงนะครับที่เป็นปูนนะครับยิปซัมหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับเป็นปูนเนี่ยมันก็จะสามารถเล่นแล้วประหยัดพื้นที่โซนด้านหน้าไปได้ก็เลยรู้สึกว่ามันใช้สอยพื้นที่ได้ ค่อนข้างคุ้มนะครับก็เลยเลือกเป็นตัวนี้นั่นเองนะอีกอย่างหนึ่งที่อยากนำเสนอมากก็คือ stand หน้าร้านนะตัวนี้ก็ไปทำการบ้านใน Pinterest มาเหมือนกันนะเรารู้สึกว่าการวางเป็นโลหะนะครับที่มันหนักๆเนี่ยรู้สึกว่าพอมันมีความมันเงานะครับแล้วก็มีความดิบของตัวหนังสือสีดำแล้วรู้สึกว่ามันแบบมีความเท่ดีนะครับซึ่งด้านหน้าต้นจะเขียนว่า eat hard work harder ครับก็คือมันคล้ายๆ character นะครับ character ของพวกเราทุกคนนี่แหละที่รู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนที่คุมอาหารแบบ 100% นะก็มีกินตามสั่งมีกินของหวานที่ตัวเองอยากกินบ้างนะครับแต่ก็ train หนักนะเพื่อทดแทนกันไปเราก็สามารถหุ่นดีแล้วก็อยากกินของที่อร่อยได้นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นนะสิ่งที่อยากนำเสนอในสาขาที่ 2 ครับส่วนโค้ชที่ประจำที่นี่เนาะสาขาแรกจะเป็น พีนะครับแล้วก็เจดเป็นหลักเลยนะครับซึ่งก็เป็นผู้ถือหุ้นด้วย นะส่วน สาขานี้นะก็จะเป็นเอิร์นนะครับที่ย้ายมาจากสาขาแรกแล้วก็ปอนนะครับเป็นโค้ช ก็เรียกว่าประจำไหมก็เรียกว่าประจำนะเป็นโค้ชคนใหม่นะที่ เข้ามา train นะครับแล้วก็มาประจำที่สาขาที่ 2 นั่นเองตอนนี้ก็ทั้งหมด 4 คนละนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูว่าแต่ละคนรู้สึกอย่างไรเนาะเมื่อได้มา train นะครับที่สาขาที่ 2 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโค้ชเอิร์นนะครับ เป็นเทรนเนอร์ประจำอยู่ที่สาขา TLK 2
ขอคำคม character ตัวเองหน่อยครับ
character ตัวเองคำไหนนอนนั่นนะ สบายที่สุด
สวัสดีครับ ผมปอนนะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นเทรนเนอร์ประจำยิม TLK Training สาขา 2 ครับผม
ความถนัดหรือว่าเอกลักษณ์การ train ของตัวเอง
ของผมจะเป็นแนวค่อนข้างพยายาม train ออกมาให้มัน entertain สนุกสนุกอะครับ ก็หมายถึงว่าแบบจะมีเล่นกัน feel เหมือนพี่น้องนะครับ หรือว่าเหมือนเพื่อนกันอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็ยังคงประคองอยู่ในเป้าหมายที่ตัวลูกค้าอยากได้นะครับ แต่แค่ให้มันรู้สึกว่าสนุกเหมือนได้อยู่กับเล่นกับเพื่อนหรืออะไรอย่างงี้มากกว่าเล่นคนเดียวหรือว่ามีเทรนเนอร์เฉยๆอะไรเงี้ยครับ
ความถนัดการ train ของตัวเองก็ส่วนตัวปอนเองก็เป็นตอนนี้ปอนก็เล่นเป็นการสร้างกล้ามเนื้อครึ่งหนึ่ง skill ครึ่งหนึ่งแต่จะเน้นไปทาง endurance ซะส่วนใหญ่ ซึ่งสายเนี่ยก็ข้อดีก็คือมันจะบิ้วกล้ามเนื้อได้ด้วย แล้วก็ มีทักษะ skill ใน calisthenics ไปควบคู่กัน แต่จะไม่ได้เด่นจุดใดจุดหนึ่ง แต่ก็สามารถ balance ให้ตัวเองแบบ happy ในการฝึกได้มากยิ่งขึ้นครับ ส่วนเรื่อง nutrition สไตล์ปอนก็จะเป็นแบบว่าแบ่งสัดส่วนกันก็คือจะกินของ clean ประมาณ 70% แล้วก็จะกินแบบว่าของที่อยากกินประมาณ 30% ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกว่าในการออกกำลังกายและคุมอาหารแบบนี้จะทำให้แบบว่าปรับเข้าไลฟ์สไตล์ได้ง่ายขึ้น อาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าให้เรายืนยาวในการออกกำลังกาย แล้วก็คุมอาหารได้มากยิ่งขึ้น
รู้สึกอย่างไรบ้างกับการได้มาเป็นเทรนเนอร์ที่ประจำสาขานี้
ก็ จากตัวผมนะครับเคยเป็นเทรนเนอร์อยู่ในยิมมาก่อน เพราะฉะนั้นน่ะ ก็จะมี feeling ตอนอยู่ยิมว่ามันจะเป็นความอารมณ์แบบ weight training นะอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตัวเอกลักษณ์ของผมที่ผมชอบในกีฬาสายเนี้ยมันจะแบบไม่ได้เป็นวงกว้างมากนะครับในสายฟิตเนสอะไรเงี้ยครับแต่พอได้มาอยู่ที่เนี้ยมันเป็นที่ยอมรับได้มากกว่าหรืออะไรได้มากกว่า เพราะฉะนั้นผมก็เลยค่อนข้างจะโอเคมากกว่า เพราะเราได้ฝึกในสิ่งที่เราเองชอบ แล้วก็มีคนที่เขาพร้อมสนับสนุนหรือว่าโอเคในเรื่องพวกนี้ของเราประมาณนั้นครับบอกทีมน่ารักมาก
ก็ถามว่ารู้สึกยังไงที่มาเป็นเทรนเนอร์ที่นี่ก็รู้สึกท้าทายมากขึ้นครับเพราะตอนแรกปอนอาจจะทำฝั่ง media ให้ทีม TLK ค่อนข้างเยอะแต่ตอนนี้ก็เข้ามา train ด้วยก็คืออยากถ่ายทอดความรู้ calisthenics เงี้ยให้นักเรียน ได้มากขึ้นแล้วก็รู้สึกดีที่ได้เข้ามาร่วมทีมในทีม TLK ครั้งนี้ด้วยครับ
อยากฝากอะไรถึงนักเรียนหรือว่าคนที่กำลังดูอยู่ไหมครับ
อ่ะนะครับสำหรับใครนะครับที่มีเป้าหมายอยากจะออกกำลังกายนะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงหุ่นตัวเองนะครับหรือว่ามีเป้าหมายเกี่ยวกับด้านทักษะของ calisthenics ล้วนๆอะไรเงี้ยครับก็สามารถทักเข้ามาปรึกษานะครับสอบถามได้ที่ตัว TLK Training นะครับจะมีแอดมินคอยตอบนะครับหรือทักเข้ามาถามในตัว IG ส่วนตัวผมก็ได้นะครับปรึกษาได้นะครับที่ตัว e_ แล้วก็ PANNAWAT E ประวัติ
ฝากถึงนักเรียนที่อยากเข้ามา train กับปอนก็คือปอนจะเป็นสายที่สร้างกล้ามเนื้อ ลดไขมันแล้วก็ปรับใช้กับไลฟ์สไตล์ชีวิตเพื่อให้แบบว่าเราสามารถออกกำลังกายไปในระยะยาวแล้วก็ขอฝากอีกช่องทางนึงก็คือ IG คือใครอยากติดตามความรู้ใน IG ปอนก็จะโพสต์อยู่ใน IG ทุกวัน 5 คลิปต่อสัปดาห์ก็เป็นความรู้ฟรีๆเพื่อนๆสามารถไปเสพติดตามได้แล้วก็มาเจอกันที่ยิม TLK นี่ครับ
ก็อยากจะฝากนะไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับTLK นะครับ Private Calisthenics Gym นะครับสาขาที่ 2 นั่นเองนะก็เหมือนจะอยู่ไกลแต่ก็ไม่ไกลก็อยู่โซนตลิ่งชันอยู่ดีนะครับถ้าใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากลองเล่นนะไม่ต้องกลัวว่าต้องแข็งแรงก่อนไหมหรือว่าอะไรงี้นะเพราะว่าทุกคนก็เริ่มจากbeginner นะครับหรือว่ามือใหม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ความลับก็คือที่นี่เนี่ยคือนักเรียนผู้หญิงตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าผู้ชายแล้วเป็นอะไรที่ Amazing นะค่อนข้างแปลกใจนะครับก็ถ้าใครที่สนใจก็ลองนะครับสมัครดูนะครับตอนนี้ก็จะมีโปรทดลอง train ฟรีครั้งแรกด้วยนะครับแล้วก็จะมีโปรสำหรับ Pre-sale นะครับที่คนที่สนใจสมัครคอร์สต่อนั่นเองนะต้นหวังว่ากีฬานี้น่าจะทำให้เรามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าในแง่ต่างๆของชีวิตครับ
ก็จบคลิปอย่าเพิ่งปิดคลิปกันนะครับเดี๋ยวจะมี foot workout เท่ๆของโค้ชแต่ละคนท้ายคลิปก็เดี๋ยวไปดูกันเลย
สำหรับ workout วันนี้นะครับก็วันพุธ วันนี้เป็นวันที่เปิดยิมวัน แรกนะครับในสาขา 2 ก็วันนี้ต้องเล่น push day ที่มี handstand ด้วยนิดหน่อย ส่วนใหญ่จะเป็น 90 degree push up ซะมากกว่านะซึ่ง goal วันนี้เนี่ยจริงๆอยากได้ 5 rep 4 เซต แต่ว่าไม่ใช่เวลา workout ประจำนะตอนนี้ประมาณบ่าย 2 กว่าๆแล้ว ปกติต้นจะเล่นตอนเช้าอย่างเดียวนะก็รู้สึกแบบง่วงๆนิดนึงแต่ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่า performance จะเป็นยังไงนะก็ให้ดูกันชิวๆนะเป็น raw footage แบบว่าฟังบ่นพร่ำเพรื่อนะ ไป
ก็วันนี้คุณเล่นอะไรครับ
วันนี้เป็น skill push อะไรเนี่ยมาไม่ตั้งตัว
อ๋อนี่ผมเล่น pushing strength ครับ
อ๋อ
แบบจัดเต็มแต่ไม่มีแรงนะมันตอนบ่ายแล้ว
โอเค ไม่ใช่เวลา
ปกติเล่นตี 4อะ
ไอ้ที่เราตื่นมาทำเนี่ย
ขยันวะ
Skip. Come on สีบับอะสีบับอะ สีบับอะ Come on.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time. Your favorite MCs, bronze or silver. These vibes here are golden, golden. Cards on the table, there's no folding. Spit bars at the club, zoning, zoning. TikTok come to London, get ripped off. Man get pissed off when I start lift off. Sweet like flavors, cookie and Biscoff. Round here, yeah, the bars I get ripped off. Picked up myself, yo, every time I tripped up. Little petty turned into big pop. Me and my G's do everything mix up. Full circle, now everybody linked up. That's irrelevant, memory like an elephant. Keep it hard, but you know that it's elegant. Get mad, but always benevolent. Always moving up, just leveling. Constantly telling them rhyming, riddling. Cycle through these streets, I'm pedaling, hibernating, and boom, she's back again. Oh, cause a little fire on the track again. Turn the music up, vibe like an icon. Icon, icon, yeah, if you want buff, we can go psycho, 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 head to head, bar to bar, turn the mic on, mic on, mic on, turn the music up, vibe like an icon, icon, icon. Icon, icon. Yeah, it's clear, it's evident. Yeah, I don't mind, I'll do it for the hell of it, yeah. Elevate bars, I regulate, yeah. UK, wheel up the tune, just meditate. If it didn't get it by now, then you're kinda late. Man thinks he's a bad man, but he's kinda bait. Live every day like it's my last, celebrate. Mind on the task, we calibrate. Loading, loading, strike with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time. Your favorite MCs, bronze or silver. Too bad these vibes here are golden. Cards on the table, there's no folding. Spit bars at the club, zoning, zoning. That's irrelevant, memory like an elephant. Keep it hard, but you know that it's elegant. Get mad, but always benevolent. Always moving up, just leveling. Constantly telling them rhyming, riddling. Cycle through these streets, I'm pedaling, hibernating, and boom, she's back again. Oh, cause a little fire on the track again. Turn the music up, vibe like an icon. Icon, icon, yeah, if you want buff, we can go psycho, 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 head to head, bar to bar, turn the mic on, mic on, mic on, turn the music up, vibe like an icon, icon, icon. Who's the icon? Who's the icon? Icon, icon. Who's the icon?
Icon, icon. Icon, icon.